ข้อที่1นะคะ จงเขียนสมการต่อไปนี้ในรูปลอการิทึม ข้อ1 4ยกกำลัง2เท่ากับ16ในการเขียนสมการของลอการิทึมนะคะ คือเราจะต้องทราบก่อนว่า สมการ ในรูปลอการิทึมคืออะไรนะคะ ก็คือ จาก ที่เราเรียนกันไป ในแบบฝึกหัดที่ผ่านๆมานะคะ จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะคะ เราจะเริ่มจากเรื่องเก่านะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็น exponential นะคะ จะอยู่ในรูปของสมการ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 แล้วก็ a เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะคะ อันนี้คือ ฟังก์ชัน exponential นะคะ ฐานของเลขยกกำลังต้องมากกว่า 0 แล้วก็ต้องไม่เท่ากับ 1 นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นฟังก์ชัน logarithm นะคะ คือฟังก์ชัน logarithm เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential นะคะ หรือว่าเป็น inverse ของ exponential นั่นเอง จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ log x ฐาน a นะคะ y เท่ากับ log x ฐาน a โดยที่ a เนี่ยมากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 และ a เป็นสมาชิกของ r เช่นกันนะคะ การที่เราจะหาฟังก์ชันสมการของ log นะคะ เรามีเทคนิคนะคะในการจำก็คือ ให้เราคิดในใจว่า a เนี่ยยกกำลังอะไรแล้วได้ x y คือกำลังนะคะ กำลังตัวนั้นเองหรือว่าเลขชี้กำลังนั่นเองนะคะ ให้เราท่องในใจว่า a ยกกำลังอะไร แล้วได้ x นะคะกำลังอะไรตัวนั้นเนี่ยคือ y นะคะ อันนี้คือในเรื่องของ logarithm นะคะ เวลาเขียนรูปแบบสมการนี้นะคะออกมาให้เรานึกถึงประโยคนี้ว่า a ยกกำลังอะไรแล้วได้ x ซึ่งกำลังตัวนั้นนะคือ y นะคะ ก็แต่ถ้าเอามาอธิบายในรูป exponential ก็จะเหมือนกันนะคะ คือ a ยกกำลัง a ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ แต่คือมันเป็น inverse กัน เพราะฉะนั้น inverse ก็คือเปลี่ยนจาก x เป็น y เป็น y เป็น x ถ้าเกิดเป็น x เป็น y ก็คือ y ก็คือ ตัวยกกำลังตัวนั้นนั่นเองนะคะ ก็อย่าสับสนนะคะ ให้ถ้าเกิดเป็นล็อกเนี่ยก็ให้จำไว้แบบอยู่ในรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ท่องประโยคแบบนี้เอาไว้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูข้อ1นะคะ4ยกกำลัง2เท่ากับ16 4ยกกำลัง2เท่ากับ16นี้คือฟังก์ชัน exponential แบบหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเราจะมาเขียนในรูปของ ลอการิทึมนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็น4ยกกำลัง2เท่ากับ16ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยในรูป log เนี่ยเราก็จะต้องเขียนเป็น2เท่ากับ log 16ฐาน4ตัวฐานเนี่ยจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะคะ ดูอย่างใน นิยามเมื่อกี้นะคะ a เนี่ยจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลขชี้กำลังจะเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้า อันนี้อย่างที่บอกไปคือมันเป็น inverse กันนะคะ ถ้าเกิดเป็น inverse ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น y ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น x y เนี่ยจะเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้ และ x จะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ 4 ยกกำลังอะไรแล้วได้ 16 ก็คือ 2 นั่นเองนะคะ อันนี้คือถ้าคิดจากประโยคที่เราท่องเมื่อกี้ นะคะ แต่ให้สังเกตนะคะว่า ฐานของเลขยกกำลังเนี่ยจะมาอยู่ตรงข้างใต้ล็อกตัวนี้นะคะ แล้วเราจะอ่านว่า 2 เท่ากับล็อก 16 ฐาน 4 นะคะ ต่อมา ข้อที่ 2 27 ยกกำลัง2ส่วน3เท่ากับ 9 ข้อนี้นะคะก็จะได้ว่า2ส่วน3เท่ากับ ล็อก 9 ฐาน 27 แบบนี้นะคะ เลขชี้กำลังมาอยู่ข้างนี้ ฐาน มาอยู่ข้างล่าง แล้วก็ 9 ก็กลายมาอยู่หลังล็อกแทนนะคะ อันนี้ก็แปลว่า 27 ยกกำลังอะไรได้ 9 ก็คือ 27 ยกกำลัง2ส่วน3นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 3 เศษ1ส่วน2ยกกำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน4ก็คือ 2 เท่ากับ ล็อก เศษ1ส่วน2ขอโทษค่ะ ล็อกเศษ1ส่วน4ฐานเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ อันนี้ ก็แปลงมาได้ธรรมดานะคะ ต่อมาข้อที่ 4 10 ยกกำลังลบ4เท่ากับ 0.0001 ก็คือ เลขชี้คือลบ4นะคะ เท่ากับ log 0.0001 ฐาน 10 นะคะ นี่คือข้อในแบบฝึกหัดข้อ 1 นี้นะคะ ยังเป็นการแปลงรูปธรรมดานะคะ ก็คือจัดธรรมดาเลย ตัวไหนที่เป็นฐานให้ย้ายมาอยู่ข้างล่างให้หมด แล้วยกกำลังอะไร ตัวนั้นก็ให้ย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสมการ แล้วก็ได้ค่าเท่าไหร่ออกมา ก็ให้มาอยู่หลังล็อกนะคะ เป็นแบบนี้ทุกข้อนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 เศษ1ส่วน2ยกกำลังลบ4เท่ากับ 16 นะคะ ก็ได้เป็นลบ4เท่ากับ ล็อก16 ฐาน1ส่วน2นะคะ ข้อ 6 2ส่วน3ยกกำลังลบ3เท่ากับ27ส่วน8ข้อนี้เลขชี้กำลังก็คือลบ3เท่ากับ ล็อก27ส่วน8ฐาน2ส่วน3นะคะ ต่อมาข้อ 7 เศษ1ส่วน100ยกกำลังลบ2เท่ากับ 10,000 ก็จะได้เป็น ลบ2เท่ากับ ล็อก 10,000 ฐานเศษ1ส่วน100นะคะ แล้วข้อ 8 4ยกกำลังลบ3ส่วน2เท่ากับ 0.125 นะคะ ก็คือ เลขชี้กำลังคือลบ3ส่วน2เท่ากับล็อก 0.125 ฐาน 4 นะคะ จากแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนในรูป exponential ให้อยู่ในรูปของ logarithm นะคะ ก็ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือ ฐานให้ย้ายมาอยู่ข้างล่าง แล้วเลขชี้กำลังให้ย้ายมาเป็นอีกฟากหนึ่งของสมการ เหมือนกับว่าค่าล็อกเนี่ยคือเราต้องการหาว่ามันยกกำลังอะไรนั่นเองนะคะ ถึงจะได้ค่าที่ออกมาใน ด้านขวาของสมการเดิมนะคะ ก็คือ 16 เราก็จะเปลี่ยนมาอยู่หลังล็อกแทนนะคะ แบบนี้ ก็ใช้แนวคิดเดียวกันทุกข้อนะคะ